สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์ วันนี้จะมารีวิว อีซูซุ 130ครับ เนี่ยโบ นี่ครับ เช็ค ว่าจะเปลี่ยนสายพานเครื่องไหมครับ สายพานเครื่องมันหย่อน ที่ไล่ครับ ให้ดูสภาพคันนี้แปลงใส่ดำครับ ให้ดูตรงนี้ครับ โลโก้ครับ เครื่องสวยเลยครับ บรรทุกได้10 กว่าตันนะครับ ครับทีมงานของเรารถไถกำลังทำทาง มันอยู่ครับ ครับ แถวลพบุรีแล้วเขาจะใช้ฟอร์ด นู่นอีกคันหนึ่งครับกี่ไกลครับ เป็นตู้แอร์ครับที่มองเห็นไกลๆนะครับ ต่อนอก ของอีสาน คล้ายๆกับคูโบต้า เป็นนักช็อป เขาจะใส่เข่งอย่างนี้ครับ เขาจะเก็บใส่เข่งแล้วก็ใช้รถตักขึ้น รถหกล้ออีซู จะให้ดูใกล้ๆครับเนี่ย นี่ครับเขาจะเก็บใส่เข่งอย่างนี้นะครับ แล้วใส่ รถตักขึ้นครับ
อะไร